ขอโทษคุณแม่แม่ถึงจะหยุดตีอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดเรื่องอะไรคะแม่คะ
อ้าวใบเตยเล่าก่อนใบเตยพูดเลย
ก็เหมือนไปดูหนังมั้งคะตอนนั้นแล้ว
จ้า
อ่าฮะ
คือหนูก็แบบดื้อมากไงเป็นเด็กแบบเรื่องเยอะเป็นเด็กเรื่องเยอะคือไปกันทั้งครอบครัวอะไรอย่างงี้แล้วก็
มาไปดูหนัง เด็กเรื่องเยอะ
หนูว่าไม่อยากดูเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพ่ออยากดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่า
อืม เออเออ
เหมือนด่าคุณพ่อ
โอ้จริงป่ะจริงป่ะ
เดี๋ยวชี้หน้านะคะชี้หน้า
ชี้หน้าเลยเหรอ
นี่ป้าป้ากลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณแม่มีละครเล่นคุณแม่มีละครเล่นหรือยัง
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรเงี้ย
คุณแม่ยัง
ก็ก็หาช่องอยู่หาช่องอยู่
โอ้คุณแม่คุณแม่ acting นี่ผมชอบมากเลยเอามาสมมติว่าป๊าป๊ายืนอยู่ขออีกครั้งขออีกครั้งผมชอบผมชอบ
แม่ยืนไหมคะ
ชอบไอ้
ยืนด้วยไหม
คุณแม่ยืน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 ผมชอบผมชอบคุณแม่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
ตายแล้ว
เข้าใจว่าเนี่ย
ทำไมทำไมให้ป๊าป๊ากลับทำไมล่ะให้ป๊าป๊ากลับทำไมป๊าป๊าจะดูหนัง
แม่ acting เลิศมากนะ
มาดูหนัง สุดยอดเลยคุณแม่
อย่างนี้จริงๆค่ะอย่างนี้จริงๆแม่ก็เลยแบบคือเงียบตอนนั้นแบบว่าคือปกติแล้วนะคะใบเตยจะไม่เคยเป็นเด็กอย่างนี้
เอาเลยแล้วคุณแม่ทำไงคุณแม่ทนไม่ได้เลย อ๋อ
ตั้งแต่เกิดมาลูกคือครั้งแรกที่เห็นลูกเป็นอย่างนี้วันนั้น
แล้วคุณแม่ทำไงแม่เลยซื้อป๊อปคอร์นมากิน
ก็เลยบอกว่า เตย
ไม่
บอกว่าใบเตย
ชม
เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวเจอกันที่บ้านแม่บอก
แม่ เดี๋ยวเราเจอที่ผมแม่ระงับอารมณ์ไว้
ที่บ้าน โอ้ระงับมากเพราะว่าตอนนั้นคนดูไปดูหนังนี่เยอะมาก
เยอะใช่ใช่เออ
แม่แล้วแล้วไงแม่กลับบ้านปุ๊บถึงบ้านปุ๊บแม่จัดการยังไงคะ
พอถึงบ้านทำไม
ก็โซโล่เลยค่ะ
ตีเลย
ตีเหรอคะ
แม่โซโล่เลยไม่มีเข้าอีกไม่มี
โซโล่
intro ไม่มีท่อนเอท่อนอะไรแม่เข้าโซโล่เลยเหรอ
โซโล่เลยค่ะท่อนฮุกเลยไม่ต้อง
แอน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 
พัว พัวเลย
แอ น
ก็
พัวเลยเหรอคะแม่
ค่ะก็บอก
กับไม้เรียวแบบว่าหนูก็ไม่ได้ทันรู้อีโหน่อีเหน่หรอกพอเห็นก็ฮะ ทำไมแบบว่าจะต้องตีหนูก็ รู้สึกอีกทีก็ร้องไห้แบบว่า จนจนยอมกราบอะค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องใบเตยเขาไม่ได้ทำแค่เรื่องไม่ดีทำให้คุณพ่อเสียใจไม่ใช่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ดีใจก็มีเหมือนกันตอนอายุสิบสาม
อืม
ค่ะ
ทำอะไรคะ
คือตั้งแต่เด็กละหนูประกวดร้องเพลงตั้งแต่หกขวบ
ค่ะ
ค่ะ
คือ โดยแบบว่ามีคุณแม่เป็นเจดันคุณแม่ก็พาไปประกวดร้องเพลงตลอดทุกที่เลยไปนู่นนี่นั่นงานงานอะไรนะกาชาดงานสงกรานต์คือ
ค่ะ
แม่จำได้ไหมพาลูกไปประกวดกี่เวที
มีหมด
โอ้โหเป็นร้อยมั้งคะ
เป็นร้อยเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณแม่เคยอยากเป็นนักร้องไหม
โอ้อยากมาก
อ๋อใช่ค่ะอยากเองอยู่แล้ว
อ๋อแม่อยากเป็นนักร้อง
อยาก
พื้นเพ
ด้วยแม่เคยเป็นนักร้องไหม
มาก ไม่เคยค่ะแต่ว่าตอนนั้นสมัยที่แม่เรียนรามคำแหงก็จะมีวงอายุแบนค่ะ
ค่ะ วง
อ๋อวงราม
และ
สุโขทัยรามใช
นะวงรามอายู
ของราม
่
แบนนะแม่นะ
ของรามใช่อายุแบน
อ่ะแล้วแม่ได้เป็นนักร้องไหม
ไปสมัครแต่ไม่ได้เป็น
นี่ก็ตามฝันให้คุณแม่สิ
ตาม
ใช่ค่ะ
ตามฝันคุณแม่จนสิบสามที่บอกว่าสร้างเรื่องดีใจให้แม่คือดาวรถให้
ประกวดนะ
ดาวรถ
แม่
ดาวรถตอนนั้น่
ใช
ค่ะคือก็จะมีน้องชายก็ด้วยนะคะสองคนเวลาไปประกวดกันเนี่ยปุ๊บ
ค่ะ
คู่ต่อสู้เห็นแล้วอ๋อมาอีกแล้วทวีสินนี่มาอีกแล้ว
คือได้รางวัลจนได้เงินมาดาวรถ
นี่มาอีกแล้ว ค่ะ
ใช่ค่ะก็
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
โอ้นี่ไง
ใช่ค่ะ
หนึ่งแสน
ประกวดจนขนาดนั้นเลย
ก็แบบว่าคือเวทีแรกที่หนูประกวดอ่ะก็ที่หนึ่งแบบสามพันพร้อมถ้วยรางวัลอย่างเงี้ยหนูก็ได้แล้วสาม
อืม อืม
ก็ค่อยๆสะสม
พันบาท
สามพัน สี่พัน
ใช่ใช่ค่ะ
สะสมไปเรื่อยๆจนดาวรถได้
ใช่
นี่ต้องบอกว่าอย่างนี้แสดงว่าน้องใบเตยนี่ได้ได้เลือดนักร้องจากคุณแม่นะเพราะคุณแม่ก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วนะ
ใช่ อื ม
เอ๊ะคุณแม่ลูกร้องเพลงด้วยกันโชว์ในรายการหน่อยได้ไหมไหวไหม
ค่ะ
เออเอามาซะหน่อย
เอาไหมแม่
สักหน่อยนะแม่นะ
ซะหน่อยซะหน่อย
สักหน่อย
ได้ค่ะเขา
ได้
เออ
เขาอยากร้องอยู่แล้วล่ะ
ค่ะได้ได้ได้
ไม่เดี๋ยวเชิญ
เชิญทางนู้นแล้วค่ะเวทีทองค่ะ
ทางนี้คุณแม่แม่นี่นี่นี่คุณแม่ มามาผมพาคุณแม่ไป กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ
บ้านเดี๋ยวนี้นะ
I wanna call the star down from the sky. I wanna live a day that's never die. I wanna change the world only for you. All the impossible I wanna do. And baby, every time you touch me, I become a hero. I make you safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark. When you tell me that you love me, you love me. When you tell me that you love me.
มาเดี๋ยวส่งคุณแม่นั่งก่อน นี่ อ่าร้องเพลงเพราะไหมล่ะเพราะมากอ่าเท่ากับหนูนี่สนิทกับคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยนะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแม่พาไปประกวดไปอะไรเดินทางคุณแม่ก็ตลอดเวลานะแต่พอมาม
เพราะสิ ใช่สนิทมาก ค่ะคุณแม่
สี่ นี่ต้องจากคุณแม่แล้ว
โอ้ใช่
ใช่พอ
เข้ากรุงเทพ
ใช่ค่ะพอมาสี่ก็หนูได้มาเซ็นสัญญากับ อาร์ เอส
ค่ะ
ก็ก็ต้องขึ้นมาเฮียให้ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพเพราะว่าต้องมาเรียนร้องเรียนเต้นเรียนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณแม่มาอยู่ด้วยไหมตอนนั้น
ไม่หนูฉายเดี่ยว
ไม่ได้มาค่ะฉายเดียว
คนเดียวเลยอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ย
โอ้ตายแล้วเหงาเลยดิ
ห่างกันเออ
เหงามากเหงามากค่ะ
อืม
มาอยู่คนเดียว
นี่น้องใบเตยก็เคยส่งการ์ดให้คุณแม่ด้วยนะ
ฮะจริง
นี่ใช่ไหมใช่ไหมการ์ดวันแม่นะ
อ๋อ
เก็บเลยค่ะ
นี่นะ ซึ่งคุณแม่บอกว่าเป็นการ์ดที่ประทับใจมากนะใช่ไหมฮะอ่านอะไรนี้นะบอกว่าจริงๆนะเป็นวันแม่แต่เขาเขียนถึงคุณแม่บอกว่า
ค่ะ
วันนี้แม่จ๋าวันวันแม่ปีนี้ลูกไม่มีสิ่งของจะให้แม่เลยส่งเป็นการ์ดอวยพรมาให้แม่จ๋ารู้ไหมว่าลูกสาวคนนี้ไม่เคยอยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้ลูกอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมแต่แม่จ๋าไม่ต้องห่วงนะลูกเตยจะรีบทำตามความฝันที่แม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กให้สำเร็จโอ้พูดอย่างนี้เลยนะ
อ่ะก็เป็นการ น่ารัก
Love Mama Forever นี่ คุณแม่อ่านแล้วรู้สึกว่าไงบ้างครับ ตอนนั้น
รู้สึกยังไงล่ะคะก็ ตื้นตันอ่ะ
อืม
อืม เราปล่อยลูกไปนี่ดีไหมอะไรก็คิดอยู่ตลอดนะคะแต่ก็
อืม
ยังรู้สึกว่าเออปลื้มนะที่ลูกเราได้ไปถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ก็ถือว่าวันนี้น้องใบเตยก็ทำได้สำเร็จเนาะ ประสบความสำเร็จนะครับอ่ะนี่ทางรายการเราก็มีทิชชู่มอบให้ครับ
ทิชชู่มอบให้
ถือว่าเป็นของรางวัลนะครับเรือ
ตายน้องเขา sensitive มากเลยเนาะ
เอาละแม่เก็บไว้เลยนี่คุณแม่เก็บไว้เลย
เขาก็คิดถึงกันอ่ะ
เก็บไว้เลยค่ะเก็บไว้เลย
นะ
คิดถึงเลย
ครับอ่ะมาทางด้าน
อ่ะมาถึงคุณปลื้มจิตคุณปลื้มจิตเนี่ยจริงๆก็ต้องเรียกว่าจากคุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
คุณปลื้มจิตบ้าง เหรอ
เพราะว่าเล่นวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเข้ามหนึ่งก็เข้าทางด้านความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ได้มาเล่นวอลเลย์บอลคือต้องเก็บตัวอยู่ที่โรงเรียนอยู่แคมป์ที่โรงเรียนเลยก็
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะตอนที่แบบว่าไม่ได้อยู่กับคุณแม่ต้องไปเก็บตัว
มหนึ่งอ่ะสิบสิบสามไหม
สิบสามก็เริ่มจากกันแล้ว
สิบสาม ใช่
สิบสามนี่ก็มประมาณสัก
มหนึ่งม
มหนึ่ง
มหนึ่งค่ะม
หนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยนะคุณแม่ตอนแรกจริงๆลูกเขาชอบเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่แรกเลยไหมฮะ
หนึ่งเลย
ไม่ค่ะ
ตอนแรกเขาอยากเล่นอะไรคุณแม่
เล่นเลยนะปิงปอง
ปิงปอง
ปอง
เรียกเลย
อ๋ออยากเล่นปิงปองแล้วคุณแม่ว่าไงพอเขาบอกว่าเขาจะอยากเล่นปิงปอง
ปิงปองค่ะ แม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่พ่อเขาบอกว่าปิงปองไม่น่าจะแจ้งเกิดเล่นวอลเล่ดีกว่าลูก
อ๋อ พ่อวางแผนชีวิตให้ลูกไว้แล้วปิงปองอย่าเลยลูกมันไม่แจ้งเกิดหรอกอ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วหนูยังไงอ่ะ
ก็เปลี่ยนตามคุณพ่อเหรอคะ
ก็ได้ก็เปลี่ยนพ่อก็มาฝึกให้ว่าเราจะต้องไปสอบไงคะ
เออ
คือเราก็ต้องเสิร์ฟบอลตบบอลเขาจะมี test ทุกอย่างเลย
เข้าไปแล้วให้เป็นทีมตัวจริงเลยไหมเป็นทีมตัวจริงของโรงเรียนเลยไหม
โห ไม่เลยค่ะเล่นไม่เป็นคือเสิร์ฟน้ำอย่างเดียวเก็บบอลเสิร์ฟน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อคุณตัวเสิร์ฟคือตัวเสิร์ฟน้ำเหรอ
เสิร์ฟน้ำ
ปลื้มจิต ปลื้มจิตของพวกเรา
ต้องไต่เต้าไงต้องไต่เต้า
เริ่มต้นจากตัวเสิร์ฟตัวเสิร์ฟน้ำไอ้ยา
เสิร์ฟน้ำ
แล้วได้ลงตัวจริงบ้างไหม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเล่น
ไม่เคย ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเล่าหน่อยเดี๋ยวแล้วแล้วไงหนูหนูอยู่ตรง
ต้องไต่เต้าไง
คือ
นั้นนานไหม
คือซ้อมได้ประมาณปีหนึ่ง
อ่า
พอจะขึ้นมสองก็เหมือนเหนื่อยอ่ะซ้อมหนักมากค่ะแล้วยัง
คือเราเสิร์ฟน้ำยังต้องซ้อมอีกเหรอ
คือก็ต้องตื่นมาวิ่งตอนเช้าแล้วก็ไปเรียนทุกอย่าง
ซ้อม
อ๋อต้อง
ค่อยๆกระดึบกระดึบไปมาก
คือซ้อมเหมือนคนอื่นเขาว่าอย่างนั้น
ใช่แต่ว่าไม่เคยได้ลงไม่เคยได้เล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ท้อใจไหมบอกว่า
เออถอดใจไหม
อ๋อ ก็คุยกับแม่ว่า ก็เหนื่อยอ่ะจะให้ลงมาทนทำไม
เพราะว่าเรียนด้วยซ้อมด้วย
อ๋อเพราะว่าต้องเรียนเล่
ใช
เสิร์ฟน้ำมัน่เยอะเนาะ
โอ้ตายแล้ว
แล้วช่วงนั้นท้องเอ้ย
ถอดใจแล้วทำยังไงคะ
พอดีเขาปวดท้องด้วยไง
ปวดท้องค่ะปวดท้อง
ปวดท้องคือ
คล้าย
เป็นโรคกระเพาะอะค่ะคือหยุดไปตอนมสองก็ขอ
ได้
เอาหยุดอีก
แม่กลับไปอยู่บ้าน
ไม่เอาละ
ไม่เอาเหนื่อยแม่ก็ เหรอก็โอเค
เขากลับมาอยู่คือปวดท้องด้วยโค้ชก็เลยบอกว่าแม่เอากลับไปรักษาให้หายก่อน
เอากลับบ้าน
โอ
คือให้หายปวด้ท้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
อืม
แล้วรีบกลับมานะเพราะว่าทีมเราไม่มีเด็กเสิร์ฟน้ำแล้วตอนนี้เนี่ยเหรอ
คือช่วงกลับไปช่วงมสองก็
แล้วกลับกลับไปได้กลับไปใหม่ยังไงคะ
ปี๊ดขึ้นมาเลยคืออยู่ๆก็สูงขึ้นมาเลยค่ะจากอยู่กลางๆแถวก็ไปอยู่ท้ายแถวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยก็เลยคิดว่าจะกลับไปเล่น
เหรอ
ก็โค้ชก็ดึงดึงตัวมาแบบ
ต่อ อ๋อ
เออให้กลับมาลองเล่นใหม่
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนนะน้องน้องกลับมาบ้านแล้วหนูตัวสูงขึ้นมาเฉยๆเลยเหรอ
คือดื่มดื่มนมค่ะในตู้เย็นมีแต่นมค่ะไม่มีขนมเลย
มาดื่มนมไง
กินเหมือนกันตอนเด็กๆกิน
ใช่อันนี้ก็กินเหมือนกัน
กินนมกินนมนี่ดูตัวขาสั้นหมดเลยครับ อย่ามาอย่ามาโกหกกันอย่ามาโกหกกัน
ป๋าป๋าไปไปไปยืนยืนดิยืน
ไม่ใช่
ช่วงมสองช่วงมสองมสามอยากกินกินนมเหมือนกัน ทำไมไม่เห็นขากระดูกไม่เคยยืด
ป๋ากินนมอะไร
ฮะ
นม
นมวัวนี่แหละ
ไม่ใช่กินนมหมดอายุสิหรือว่า
และช่วงที่อยู่โรงเรียนประจำคุณแม่ได้ไปแบบเยี่ยมไปดูไปอะไรเขาบ้างไหมคะ
ไปทุกวันค่ะเพราะว่าระยะทางจาก
ไปทุกวัน อ๋อก็เลยไม่ห่าง
เป็นทางผ่าน
โรงเรียนเนี่ยเป็นทางผ่าน
อ๋อเขาเรียกว่าเจอทุกวันอ่ะนะ
ไปแวะดู เจอแต่ว่าแวะบางทีไม่ได้เข้าไปคุยเพราะว่าเขากำลังซ้อมอยู่
บางไม่เจอค่ะบางวันไม่เจอ เข้ามาแอบดูแล้วก็กลับไปเราก็ยังไม่ได้คุยกับแม่
อืม
ไม่ได้
จริงป่ะแล้วแล้วหนูเห็นไหมว่าแม่มา
เห็นเพราะเราไปแอบดูตาม
เห็นค่ะบางทีเพื่อนก็บอก
ที่มันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อแม่มา
เป็นอิฐเป็นรูๆอ่ะ
อิฐบล็อกเป็นอิฐบล็อก
แล้วแล้วเป็นไงคะตอนที่คุณแม่ไปแอบดูตรงอิฐบล็อกเห็นลูกซ้อมหนักไหมหรือ
ซ้อม โค้ชก็ถือไม้เรียวอันนึง
เขาเหนื่อย แล้วแม่ใจเป็นไงอ่ะเราตีลูกเราเองได้นะ
เหรอ
ชอบสะใจ
เหรอ ไม่ถาม
บ้าจริง
อย่างนี้แหละจะได้เก่งอย่างนี้แหละไอ้ลูกก็เสิร์ฟน้ำไปเหอะเก่งอะไรอ่ะ
จริงโค้ชออน แต่ว่าพอตอนหลังนี่พอลูกมาเรียนกรุงเทพนี่แทบไม่เห็นหน้าลูกเลย
ค่ะ
ตอนนั้นคุณปลื้มจิตก็ไม่ได้เจอคุณแม่เลยสิ
ไม่ได้เจอเลยน้อยมากค่ะ
กี่ปี
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน